กินยาก เป็นคนกินยาก อย่าแปลตรงตัวนะ เพราะจะไม่สุภาพ แปลตรงตัวกินคือ eat ยากคือ difficult แต่ถ้าคุณพูดว่า difficult eater เจ้าของภาษาอาจไม่เข้าใจหรือแย่กว่านี้อาจเข้าใจผิด เพราะถ้าเราเรียกคนอื่นว่า difficult มันไม่สุภาพเลยครับ กินยากเราใช้คำว่า picky eater เช่น He doesn't like a lot of different kinds of food. He's such a picky eater. คำนี้ picky มาจากคำว่า pick ซึ่งหมายความว่า choose หรือเลือก นอกจากเรื่อง food เราใช้คำนี้กับอะไรก็ได้ เช่น <laughs> When she is swiping on Tinder, she is really picky. <laughs> หรือ When it comes to choosing where to live, I am really picky. เอ้า ไม่รู้จักคำว่า when it comes to หรอ ไปดูโปรไฟล์ของครูเคเลนจะเห็นวิดีโออธิบายคำนี้ครับ